เอาไอ้ลุยมื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่คือสบายแท้
สบายจังไหนนั่งหาพ่อใหญ่ฮีโน่อยู่เทิงๆพุ่นน่ะ ว่าอันว่าสิพากันไปส่งสินค้าแยกกันไปมื้อนี้ลูกค้าหลายซะเด้
โอ้บ่
ก็เลยนั่งถ่าเรา
ห่วยไอ้ลุยมื้อนี้หน้าตาเจ้าคือทรงสดใสแท้วะ
ยันอยู่บ่
อีหลี ตั้งแต่ข่อยฮู้ว่าเจ้าเซาสูบยามานี่ดูดีเด้
บ่
จ้า
ดีตัวน้อง ตั้งแต่เฮาเลิกมานี่เนาะรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าเด้ตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมามีแฮงมีแฮง กินข้าวก็แซ่บ นอนหลับก็สำบาย เสริมน้ำสาหร่ายแดงเข้าไปอีกบาดนี้ ร่างกายคนเฮาที่กระปรี้กระเปร่าขึ้นหลายกินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับมีแฮงมีแฮง
โอ้
สมองก็ปลอดโปร่งโล่งสบาย
น้ำสาลาแดงน้ำบุญมาพันดวงหั่นบ่
เออ 0894223471เพิ่นส่งฮอดบ้าน
ป๊าดเจ้าคือเก่งแท้อ้ายไปบอกพ่อข่อยในเด้ออยู่เฮือนหั่นเราบ่เซาสูบจักเทื่อ
มันสิเป็นหยังหยังปุ๋ยภาษาเซายาสูบซื่อๆซื้อลูกอมมาอมคือเฮานี่
โอ้
เอออมไปอมมานี่ เซาฮอดยาสูบเว้ย ลืมไปเลย คันได้ซื้อลูกอมมาอมแล้วหั่นไปบอกกับพ่อเราแหน่เด้อ ลองเบิ่งบ่เชื่อเฮานั่น แต่ปัญหามันก็เป็นจังซี่เด้อปุ๋ยบาดนี้
เป็นจังไดล่ะอ้าย
พอเฮาเลิกยาสูบได้แล้วนี่ เฮารู้สึกว่า
รู้สึกจังไดล่ะอ้ายมันสบายโตบ่
กูคิดว่ากูติดลูกอมเดี๋ยวนี้
โอ้ ติดลูกอม
เออ อมบ่เซาศพเซาปากจักเที่ยกลางเว็นก็อมกลางคืนก็อม ตื่นมื้อเช้าก็มาอมตั้งแต่เช้าพุ่น จักสิแก้ปัญหาจั่งใดเดี๋ยวนี้หนักใจอยู่
แล้วเจ้าสิเฮ็ดจังใดบัดนี้
จักสิว่าจั่งใดเว้ย เฮาละคิดหาวิธีแก้อยู่เดี๋ยวนี้
เอ้าซั่นข่อยสิเป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อ คันเจ้าเลิกลูกอมได้
เออ
เจ้ามาบอกข่อยแหน่เด้อ
ตัวสิว่าจั่งใด
ข่อยก็สิดีใจนำเจ้าหั้นแหล้ว
น่ะ
สู้ๆเด้อ พ่อใหญ่ฮีโน่เราเฮ็ดหยังอยู่น้อ
จักแหล้วเราอยู่เทิงเฮือนพุ้นเด้
ข่อยว่าสิไปเอายาสีฟันให้แม่ได้นี่
เออไปไปไปเอิ้นเรามาให้นำเด้อ
จ้าจ้า
เฮานั่งหาจะโดนล่ะ